สวัสดีค่ะพบกับน้องมิ่งน้ำซิ่งนะคะ
อันเนี้ยเขามาดูหรอก สวัสดีครับ ต้องแบบว่า สวัสดีค่ะ
อ่ะฮะ
บ่ต้องมีอะฮะ
<laughs>
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ๊พึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องมิ่งและของแซมด้วย
โอ้คือว่าเพาะเทว่าเขาบอกแซมอะบอกสัดๆเนี่ยบอกเพาะเพาะ เปิดช่องน้องแซมอ่ะ ไอ้น้องไอ้น้องมิ่งนี่
แต่เธอก็เอา ไปยืมรีเสิร์ช
สวัสดีค่ะ
และแล้วเธอแคปหน้าจอฉันบ่อันตอนฉันให้ให้นั่นเธอแคปฉันไปก่อนแล้ว ไปยามนี่คนเห็นหน้าฉันเขาก็เข้าไปเบิ่งว่ายายพึ่งให้อหย่างแซมอ่ะ แม่นบ่ แม่นบ่หั่น
เจ้าก็ยังโหด
เอาเอาเบียร์
เฮ้ยยายสิมาหาเรา
เตะเรื่องสาโท
ฮะ เรา
อัน
ลองลองสาธุมากึบแล้วเนาะ
เออสาธุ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 
ไม่รีบไปเก็บสักทีเออ
อ่ะเอาไปวันนี้ก็ได้เอางั้น
ทำเป็นโหด
เออเดี๋ยวไป
ถ้าว่า ตกลงเอาดีไซน์นั้นใช่ไหม
เอานี่อันไหนก็ได้
เจ้
ตูจ้าออยมาแต่ใบเดอร์สอดจึงเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวรออันนี้ก่อนเนอะ
ให้แกอารมณ์ดีก่อน
ไม่แกทำดี
ด้วยให้แกคุยธุระก่อน
แล้วก็เกลมเกลมอ่ะหนู
ฟังเจรัญยางเนาะ ฟังเจรัญยาง
โมโม
เรายุ่มบานได้ได้ต้องตัวติ้งกระเป๋าจีแม่บานจำไปกันนะ
ใกล้จะ โอเคตามนี้ตกลง
ไอ้ท่านโมอยู่นะฮันมันโม
เอา โอ้ดูแต่ไหน
อยู่บ้านเจ๊พึ่งนะ
อ่ะ
ส้มโคลนได้พักอันไตตัวส้มโคลนตู
คะบันนี้
เอ๊ะกลัวคะแนนใจฉัน
หัวหน้าจร้ย
เต เดลโฮเตอยู่
ยี่แล้ว
สโปย
นี่สบู่อยู่ตัวเอง
แน่
สโปยกันนะบ่า
เจ๊ชมกลัง
พี่แซม
เน่มันขอเต
อะไรคิดถึงพี่นี่
เอานี่
โอนมันโรซีขอเต
นี่ เอผมไม่เคย
พี่แซม
คิดถึงพี่นี่เรียกพี่อ่ะ
เอาก็เรียกเฉยๆเรียกไม่ได้นี่
นี่ ถ้าเออในเกมมือไว้เลยเนี่ยเลยไว้มือไว้
ว่าว่าแต่คิดถึง
ย
ไว้ มือวิเจ้าตะเบะบะเนี่ยเหมือนเส้นน้ำตาเลยเนี่ย
ี พี่แซมคะ
บางโอนปีโชคชัยก็พุ่งตกเตียง
อะไรคะ
พี่แซม
ต้นมันเซนเลย
อะไร
นั่นไรแต่
โอ้ย
ตัวโลตัวโดสันกระเทิงนาเนาะยายตากับมันทาโอยเต
ตัวลวกห่อ เดี๋ยวตาเลยเลยจำห่อเลย
มันเส้นเส้น
เจ๊ก็มา พี่ว่าจะตัดผมอะ
เน่โอ้ยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินตัดให้
บ้านเฮา
ตัดทรงอะไรวะเองตัดให้พี่หน่อย
ไปตัดไอ้นั่นไหม วัดโอเค
เอ๊ะ
เอ้ย
ได
เอาสาระเอาสาระ
้ โล้นแม่
อดกินเล
เองตัดเป็นไหม
ย สะอุยอ่ะ มันสะอุยหมดเลย ฮะ
ลาโทแล้ว
ตัวให้ ยี
ลาโท
ตัวหักบนมองเลย
อุ๊ยอุ๊ยเจอเจอสาวเลยทุกคนเจอสาว ทุกคนเราเจอผู้สาวแล้วทุกคนคะทุกคน เฟิร์น ฮะ มาหาเฟิร์น ทุกคนมีเพื่อนวิ่งนะคะ ทุกคน สวัสดีหน่อยค่ะ
เฟิร์นสินะ
เฟิร์น <laughs> ยี่ นู่นนู่นไปตรงนู้นเลยเออไปตรงนู้นเลย
ไปเอาบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรับให้
ไหนไหนเออยาเปิดรับอ่ะเปิดรับเปิดรับ สาวเฟิร์นนะทุกคน เพื่อนวิ่งเอง โคตรเร็วอ่ะโคตรเร็วอ่ะไหนไหนไหน
โอ้ยมันกลับหัวมันกลับหัวหันกล้องกล้องหลังได้ไหม
อ่าได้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 
ไหน
เอ๊ะ เขาเขาเขาว่ายินดีต้อนรับพนะ อันนี้เฟิร์นจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ โอเคบ๊ายบายนะโอ้ยจับมือด้วยเขินนะ
ใช่
มันมาเรื่อยๆเหรอคะ
เอ้า
มันมันแบบมัน
มันก็มาตามน้ำฝนเองนะ
อืม
น้ำมันไหลมามันก็มาตามน้ำเขาจนเรียกว่าน้ำ
ถ้าถ้าสมมติถึงว่าถ้าใคร ถ้าใคร
ไอ้ทรายทรายน้ำไหล
ไม่โบถ้าข้างบนอ่ะถ้าเขาขุดโบสักประมาณสัก
โบเก็บ
เอาไว้เก็บทรายโดยเฉพาะอ่ะ
ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบคูณยี่สิบเนี่ย
โอ้
อืม
คุณเท่ากับคุณกินเงินแบบไม่ต้องอันนี้เลยนะ
ย เนาะเนาะอย่างคิเรมอหนึ่งบอ
นอนๆเลยนะ
อืม
มอบอหนึ่งมันก็จะได้เป็นหลักหมื่นอยู่เด
หลักหมื่น้นะ แล้วหลักหมื่นเนี่ยมันไม่ใช่ทีเดียวด้วยนะ
มันเป็นทรายล้วนเนา
ปีหนึ่ง
อืม
ะ
ปีหนึ่งถ้าฝนตกหนัก ฝนตกหนักคุณก็ได้อยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น
มันต้องมีที่ให้แมคโครยืนได้แบบถึงฝนตก
อืม อืม
แต่เนี่ย
ก็ตักได้อะไร
ใช่ใช่ใช่
ผมซื้อโบอยู่สายเก้า เหมาเลยนะ สามปีแสน
อืม
อันนี้ครบแล้วนี่สามปีนี่เขาได้
ที่ ที่
แล้วแต่จะ
เงินแสนมาเลย
แล้วแต่จะ
ที่แบบเดียวกันเนี่ย ไหลมาอย่างเงี้ย
แบบเดียวกันนี่เลย
แต่แต่ไอ้นั่นเขาบอใหญ่เอง
อ๋อ
แต่นั้น
บอใหญ่
ไม่ใหญ่หรอกมันก็เป็นเหมือนโครงนั่นเลย
อืม
อันอันนี้ขุดเหมือนตอนที่โทรหนึ่งขุดตอนนั้นไหมคะ
ใช่ขุดแต่เราขุดเอาทราย
แต่โทษหนึ่งเขามาลอก
อ๋อ
แต่โทหนึ่งเขารับจ้าง
แต่เราขุดเอาทราย เออ
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้ผมไปขุดเอาทราย
สวยด้วยสาย
เขาก็
มามาไม่ทันเมื่อวาน
สวยเลยนะเอามากองไว้นั่นนะ
ทางไอ้ไอ้ไอ้ตรงคลองเขาก็จะได้สะอาดสะอ้านไง
อ๋อค่ะ
น้ำมันก็จะไม่ไม่มันก็เต็มเห็นไหม
แต่ แต่วันนี้มาอีกละมีอีกเออ
มาเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ก็เมื่อวานฝนตก
เต็มอีก
ก็เมื่อวานฝนตกอย่างแรง
เออเนาะเมื่อวาน
ก็เมื่อวานมี
มาเปรี้ยวพี่เอานะ
ยูทูบเบอร์นะมีเอ็ก
กินไปเรื่อยๆ
มี
ประตุง
อ่าดับตุง
อืม
ด่าทู
งานประตุงมา
เฮ้ยแมงวันขี่ไส้
แล้วก็มีเอ่อ เมษา
อืม
เอาเฮียสามาด้วยนะ
มา เมษาน้ำท่วมอ่ะไม่มีใครไปช่วยเลยว่าจะเอา
เออบ้านเฮียสาน้ำท่วม
ท่อซิ่งไป
อยู่ไหน
ท่อซิ่งไป
บ้านแก
บ้านแกโนน้ำอ้อมบ้านเลย
นี่
เออ
เออ
เออน้ำไหลท่วม
แต่
โอ้
ไม่ไปถ่ายเนาะ
คลองมัน
ผมยังไม่เห็น
มันร่วมกันอยู่นั่นเบิดเนาะ
อย่ามา
จริง
อืม
ท่วม
ทางพี่มันก็สูงเนาะทางผมบ่มีทางไป
โอ้ยอันนี้ก็
มายังของฉันมันเป็นเหมือนทางผ่าน
ไหนพี่แจมหันหน้ามา อร่อยสิอร่อยอร่อย
ออกมาจากตลาดล้าง
ถึงร้อย
ให้ซื้อข้าวต้มให้
ก็ต้องมีต้องเอง
เออ
เองเดินถ่าย YouTube นี่คุณได้กินข้าวมาหรือเปล่าครับ มาถึงนี่คุณยัดอย่างเดียวเลย
โอ้โหโอ้
มันหากินแต่แนวฟรีไปเห็นติมันขึ้นโพแต่ละที่น่ะฟรีแนวเด้อไก่น่ะ
เจ
เอาบอกความจริง
ผมเคยกินนี่ดิผมไม่ได้กินข้าวมาเนี่ย มาหากินของฟรี
ขี้ลายแห้งเลย
ผมบอกว่า อุ้ย เปล่าหากินของฟรีไม่ได้กินข้าว
ดังไฟดังไฟปิงเนี่ยหมู
ฮะ นี่ยัง
ปิงเนี่ยหมูสั่นๆได้ซื้อ
อะไรพี่แจม
มาหลัก
สั่นๆ
เออ
ของฟรี
มาไป
ปิ้งวะ
อ๋อมันละของพี่
ยังไปเอาคุยความมาไปสั่นๆไป
โอ้ย
ไป
มีความรัก
ไปเอาคุยความ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาดิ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 
นี่ครับ เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
อุ้ยพี่แซม
บ้านนี้บ่มีเหล้าเด้อค่ะมีแต่เบียร์ค่ะ
ลำไยลำไยตัวเนาะ
ได้ละเปรี้ยวละ
เออลำไย
เอาเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไอ
โอ้ยพลทหารตัวนี้โอ้ย
ได้เลยเตร
ตะปียุ่มไม่เนี่ยมาเป็นปลื้มเลย
เอา
ปรึมเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนสวัสดีครับ
เขาก็ต้องรัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องน้องเขาก่อนแหละเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปหาแก้ว
ใคร
นี่นี่นี่
ใครบังอาจทำให้พี่โจยบรรษาแตก
นี่
อ๋อมันถึงจะโดนตาแล้ว
กินน้ำ
เพราะไอ้กระติกนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เพราะไอ้กระติกกระติกนี้กระติกเดียว
ปกติใครสบาย กี่ตุ๊กจะโอนได้ทาเนี่ยมือเล็กทา
โน
อ๋อเบรก
ตามุน
โบ
ยา แต่จะร้อยเบะมุนนะชอบว่าชอบมึงแต่ก็เอาได้
เอา
ไอ้เหี้ย
ทีนี้ปล่อยแกไปแกไม่ได้สบงสบานปีนะตา
เออหนูฟังคอมเมนต์ไม่ทัน เจ๊เพิ่งรับแขกแล้วทุกคนนะ
ไป
แต่ใส่
วันนี้มีงาน
เออจะใส่มาจะใส่โมเบกกินนี่ติ
เออครับ
อะไรนะ
ต้องบ้านไหนต่อ
ตัวเฮ้ย
โดน
ตัว
โม่เลย
ตาอ่าโดน
เมื่อน ย้อนเย็นนี้มันเบรก
โม่เนี่ยเออ จ้านี่ตู้จ้านี่หมูหนูนี่เล็ก
เป็น
อาจิตนี่กนอนทบกนอนทบ
พี่พึ่ง พี่เพิร์ดบอกว่า
กันนอน
หนูใหญ่หนูใหญ่
แกจะให้
หนูใช่ไหม
อืม
นำบัตรมา
กันนันหนู
น้ำปัดหุย
อัดฟางครับ
กันนันกันนัน
แกจะให้ บอกผมบอกว่าแล้วว่าให้ทำนำบัตรนะ
กันเนอร์
กันนัน
ให้อัดฟาง
อ่า
แกให้ผมบอกพี่โจ้ย
กันเนอร์
กันนัน
ว่า ถ้าพี่พึ่งในหน้าเนาะพี่พึ่งเป็นคนพูดเก่งใช่ไหม
กันนัน กันนัน กันนัน
กันนั้น
พี่พึ่ง
กันนอนทม
กันนัน
กันนั้นทม กันนั้นทมทม
ครับครับพี่พึ่งเป็นคนพูดเก่งเนาะ
หนูใหญ่
เออ
พี่พึ่งเอานำบัตรไปพี่
กันนั้นทมทม
เออ
หนูหนูใหญ่
พึ่งบอกเลยนะว่า
เออ
ต้องการอัดฟางไหมคะ
ไม่พูดพูดเขมรเอากันนั้นทมทม
อ่า เออ
ของพี่เบิร์ด
กันนันทมทม
เออ
ใช่ไหม เก
อะไรนี่
เกจะให้งวดละบาทหรือเท่าไหร่แกเรื่องแก
เหรอ
อืม
โอเคตกลง
กันนัน
นี่
โอ้
นั่นแหละ
หนู
ถ้า
บอก
ใหญ่ก่อนหนูใหญ่ก่อนโอเคอันนั้นอ่ะเอาไว้ให้ข้าวมันพองก่อนแล้วค่อย
ถ้างวดนี้มาอีก พรุ่งนี้เราเจอกันที่บ่อทรายครับ
โอเคค่ะพี่
แบ่งตอนนี้ข้าวอย่าเพิ่งมึงใหญ่เออ
ใช่ไหม
ทุกคน
ที่ขนมทมก่อน
กันกันนัน
มา
สมพอเลยปีนี้ไม่มีหนูเพราะว่ามันอยู่ในถัง
เอาอะไร
มามัดมามัด
เนี่ย ไม่หนูอะไรเองว่าหนูอะไรเอา เยอะ
อันนี้
รอจี
อันนี้ก็น่าจะไม่
สี่บาทเลย
เฮ้
เออ
เซฟ
แม่บรออย่างนาก็ปโอนอยู่พึงตั้งอาตั้งกรุบตั้งสามมัน
พี่พึ่ง ไอ้บอยเขาว่า
บอยบ้า
ไอ้เล็กมึงไม่ไปเอาดินวะพี่โจ้ยขุดให้
เออ
ว่าไอ้เมียนบันดาเตือนอันนี้อ่ะ
เฮ้ยยาย ยายกี่ตัวเด้อ
เอาแล้วมันดะมันอยู่ตัวอยู่
มันไม่มีที่ไว้พี่
เอาก็จะราดราดบ้านโรงรถโรงรางตุกข้อตุตีตัวนะ
อืมไม่ถ้าผมไม่มีที่ใส่ผมจะไม่ละมุบ
จ้าแม่มุกเตียหนอ
เอ๊ะ
กันนันนะ
นี่
จัง
รอฝนสุดท้าย
กันโอ้ย
ผมบอกแล้วว่าจะเอาเที่ยวเท่าไหร่ไม่ได้เจไม่ได้เจนี่ไม่ได้เจไม่ได้เจ
นี่
อืมทีนี้มัดไหม
จอรานตุดิง ทางโยมาโน
ยี่ เที่ยวละ
ไม่ให้แกขุดให้ใส่ให้ผมแล้วผมเอามาเทอยู่บ้านผม
โอ้ยยก
ยังโยงเที่ยวละไม่ได้เจไม่ได้เจ
เที่ยวเท่าไหร่ เที่ยวเท่าไหร่เที่ยวละคันเออเที่ยวละคัน
จอรานตุดิง
กันนารทมทม
กันนัน พอละเดี๋ยวไปฝึกเอา
ภาษาเขมรวันละคำกันนรทมทมฮะ
ฝากฝากให้เป็นการบ้านนะครับกันนาทมทมแล้วก็คอมเมนต์มา
เป็นการบ้าน
ก็โมปีมุน
ว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ย
ต้นเดือน
ตามนี้นะคะทุกคน
เออน่าให้
ถ้าอยากรู้ก็ถ่ายคลิปครับ
ก็โมปราณเฮยก็เคลียร์ปราเฮยค่ะ
นี่
เฮ้ย
เนื้อมันเนื้อมันมันตลอด
ไอ
เอา
มา
อันนี้
พี่แซมพูดสิ
มาทา
พี่แซม พี่แซมพูดเป็นตัวอย่างน้องสิ
จะมือจะนิ่งเกียงมือละ
พูดโชว์พี่แซม
กันกัน กันเนล
ก็เลย ถูกถูกไหมคะหัวหน้าจรอย
เครื่องจักรโอ้ยแปด
อะไรนะกันเนล
ถ้าไปสปรัม เต้มาได้รึงรถบานเนอะ
อืมอืม
รถบานเลย รถบาน
ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์วันละคำเนาะ
นิ้ว
กันกันเน
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้ว
ไหนละอาจารย์เอาใหม่จะเพิ่งเอาใหม่
เวียนเอ็น
เอ้ยสนามนะ
มันจะ
โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้
เกียงค่ะโอ้ด่า
ไอเจ๊พึ่งหัวหน้าโจยชายแนลค่ะ
เอ้ย
แท็กซี่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจริงนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะแซม
แต่มาจ้องด่าแบบนี้เลย